What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับกับวันนี้ครับก็มาด้านหลังอู่นะครับ มา พาชมนะครับ มาให้เก็บความรู้นะครับสำหรับการซื้อรถไถมือสองนะครับ ว่าการซื้อรถไถมือสองไม่ใช่ว่าคุณจะได้ดีเสมอไปนะครับ เหมือนกับเรานะครับ ทางร้านไปซื้อมากับลูกค้านะครับ ก็จะเจอนะครับ จะเจอ อะไรนะเขาเรียก วิชามารครับ ของช่างตามหมู่บ้านนะครับ ที่ไม่อยากจะซื้อนะครับ ไม่อยากจะซื้อหรือไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ปัญหามันก็คือ เกิดจากนะครับ เพลา ดุมล้อมันรูดนะครับ นี่กับเชือก จานกระด้งนะครับ วิชาชาวบ้านเลยนะครับ เขาก็ไปผ่านี่ครับทำเป็นริม นะครับทำเป็นริมนะครับทางนี้ก็ทำเป็นริมแล้วก็ตอกเข้านะครับ นี่คือวิชาไทบ้านครับ ครับเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่ซื้อรถไถมือสองแบบตามสภาพและไม่ได้ปรับสภาพนี่ต้องเช็คให้ดีนะครับ เพราะว่าคานหน้าเนี่ย เราไม่สามารถถอดออกมาเช็คหรือมารื้อได้นะครับ คือทีมงานเราก็ตัวนี้เราจะเปลี่ยนออกใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งลูกปืนล้อนะครับ แล้วก็ ดุมล้อนะครับ นี่ครับ เชื่อมติดไว้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างต้ากำลังเป่าออกก็ต้องเปลี่ยนคอตั้งใหม่ด้วยนะครับอันนี้นะจะต้องได้เปลี่ยนคอตั้งใหม่ด้วย นะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ชอบซื้อของถูกว่าได้ถูกได้ถูกนะครับ นี่ การซื้อมาถูกเราก็ต้องมาเก็บงานมาปั้นอีกเยอะนะครับ เพื่อจะได้เปลี่ยนนะครับ ในจุดที่ว่า จะได้เช็คให้ลูกค้าว่าตัวไหนที่มันเสียหายนะครับ เหมือนกับคานหน้าเนี่ย ถ้ารถมาตามสภาพแบบนี้เราต้องถอดมาเช็คทั้งหมดนะครับนี่รถเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ ที่นัดไปรับมาเองนะครับ ก็ขอแค่ว่า เครื่องนะครับ มันดีนะครับ ระบบมันใช้ได้นะครับ จุดต่างๆเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย นะครับ เหนียวๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่คิดจะซื้อรถไถมือสองนะครับ แล้วไปซื้อกันแบบตามสภาพเลยนะครับ นี่คานหน้านะครับเนี่ยเรายกคานลงมาแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยดุม ล้อหน้าเปลี่ยนใหม่จานกระด้งเปลี่ยนใหม่นะครับพวกตีนนะครับคานหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ฝากไว้ด้วยครับ มันมีหลายๆคลิปครับบางทีผมไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายนะครับ รายละเอียดให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็คือเราเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจากทางใต้นะครับโอนมาเรียบร้อยนะครับทำงานอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งที่อำเภอสมเด็จนะครับ ก็กำลังเช็คคานหน้านะครับ ระบบต่างๆ เนี่ยครับ หัวไทยประดิษฐ์ครับ เวลาเราไปซื้อขนาดร้านนะครับ ที่ไปซื้อก็ไม่ได้รื้อดูหรอกครับ เวลาที่เราลองขับลองอะไรระบบต่างๆ ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเวลาเรามารื้อดูเหมือนล้อมันหลวมมันอะไร เราก็ต้องมาแกะดูเพื่อให้มันจบนะครับ จบในปัญหานะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนที่ชอบของถูกนะครับ นี่ของถูก จำไว้ครับ มันไม่มีดีเสมอไปนะครับนะครับนี่ นะครับ นี่เราต้องเอามาทำอีกนะครับ ชุดคานก็หมดเกือบ20,000แล้วครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ